เมื่อวานนี้ พูดถึงฝ่ายค้านกับฝ่ายค้านเนี่ยน้องไบร์ท โดดเดือดเหลือเกิน โดยเฉพาะคุณปดิพัทธ์ สันติภาดา หมออ๋องเนี่ยอดีตรองประธานสภาอดีตแกนนำก้าวไกลซึ่งถูกตัดสิทธิ์ไปใช่ไหม เพราะว่ายุบพรรคก้าวไกล พูดเนี่ยสุภาพนะ แต่เนื้อหาเนี่ยโคตรดุเดือดเลย เมื่อวานนี้ว่ายังไง
ผมรู้จักฝ่ายค้านลวงโลกตั้งแต่ปี 62 แล้วครับ
ฝ่ายค้าน62มีอยู่2พรรคหลัก
ก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทย ไม่ยอมให้อภิปรายลุงคนหนึ่งดึงเวลาจนหมด ในกรรมาธิการงบต่อรองตบทรัพย์เป็นเนื้อเดียวกับรัฐบาล ในกรรมาธิการทั่วไปกินเล่นเที่ยวรับเบี้ยประชุมไร้วาระในการผลักดัน สู้เพื่อแก้รัฐธรรมนูญพอตัวเองมีอำนาจไม่ทำ ขอให้ไปดีครับ
ไปดีเถอะ นะพี่ขออวยพร เคยได้ยินไหม
เพลง
เพลงไหนสิ
ค่ะ ไปดีเธอนะพี่ขออวยพร
ให้เจ้าไปดี
ได้แค่นี้ค่ะ
โต้ทันทีรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
ก็แชร์ข้อความของคุณหมออ๋องปดิพัทธ์นะคะแล้วก็เขียนก็คือเขียนล้อเลยล้อตามบรรทัดเลย
ก็ในทำนองว่า ว่าด้วยฝ่ายค้านลวงโลก
คุณอ๋องบอกผมรู้จักฝ่ายค้านลวงโลกตั้งแต่ปี 62 แล้วครับ
ฝั่งคุณหญิงดร.หญิงเนี่ย
ดิฉันก็รู้จักฝ่ายค้านลวงโลกตอนปี 66ฝั่งคุณปดิพัทธ์บอกไม่ยอมให้อภิปรายลุงคนหนึ่งดึงเวลาจนหมด
ตกลงจะขึ้นดร.หญิงบ้างไหมจะได้เปรียบเทียบเอาก่อนแล้วรอก่อน
ค่ะ
เอาอ่านดร.หญิงให้ครบไปก่อนแล้วเดี๋ยวจับประเด็น
ดิฉันรู้จักฝ่ายค้านลวงโลกตอนปี 66 อภิปรายแต่นายกอิงไม่แตะฮั้วสวไม่ยุ่งเขากระโดงแอบดีลแอบนัดกินข้าวกับสีน้ำเงินตกลงกันไปเป็นเดือนแล้วแต่ลวงโลกว่าเพิ่งคุย ยกมือตั้งนายกแบกอนุรักษ์นิยมเป็นฝ่ายค้านแต่เป็นองค์ประชุมให้รัฐบาลเสียงตัวเองน้อยกว่าเขาแต่อ้างว่าคุมได้ อ้างจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ไม่กล้าบอกน้ำเงินให้ไปคุยกับสว MOA เละแล้วเละอีกก็ไม่พูดอะไร ขอให้รักกันนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดน้ำเงินค่ะ
ประโยคต่อประโยคที่น้องไบร์ทต้องการหมออ๋องบอกว่าผมรู้จักฝ่ายค้านลวงโลกตั้งแต่ปี 62 แล้วครับ
ดร.หญิงบอกดิฉันก็รู้จักฝ่ายค้านลวงโลกตอนปี 66
ฝ่ายค้านลวงโลกปี 62 ไม่ยอมให้อภิปรายลุงคนหนึ่งดึงเวลาจนหมด
ฝ่ายค้านตอนปี 66 ก็อภิปรายแต่นายกอิงไม่แตะฮั้วสวไม่ยุ่งเรื่องเขากระโดง
ฝ่ายค้านปี 62 ลวงโลกในคำพิจารงบต่อรองตบทรัพย์เป็นเนื้อเดียวกับรัฐบาล
ฝ่ายค้านลวงโลกตอนปี 66 แอบดีลแอบนัดกินข้าวกับสีน้ำเงินตกลงกันไปเป็นเดือนแล้วแต่ลวงโลกว่าเพิ่งคุย
ต่อไปเลย
ยกมือตั้งนายกแบกอนุรักษ์นิยมเป็นฝ่ายค้านแต่เป็นองค์ประชุมให้รัฐบาลเสียงตัวเองน้อยกว่าเขาแต่อ้างว่าคุมได้
ของหมออ๋องฝ่ายค้านลวงโลกปี 62 นั้นในกรรมาธิการที่ ทั่วไปกินเล่นเที่ยวรับเบี้ยประชุมและวาระในการผลักดัน ฝ่ายค้านลวงโลกปี 62 ของหมออ๋อง
สู้เพื่อแก้รัฐธรรมนูญพอตัวเองมีอำนาจไม่ทำ
แล้วฝ่ายค้านลวงโลกปี 66 ของดร.ลิณธิภรณ์ว่ายังไง
อ้างจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ไม่กล้าบอกน้ำเงินให้ไปคุยกับสว MOA เละแล้วเละอีกก็ไม่พูดอะไร
คำอวยพรจากหมออ๋องฝ่ายค้านลวงโลกปี 62 ขอให้ไปดีครับ
คำอวยพรจากดร.หญิงฝ่ายค้านลวงโลกตอนปี 66 ขอให้รักกันนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดน้ำเงินค่ะ
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง คิดเห็นกันยังไง